เอ้ยโยสวัสดีครับผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่เกม Seven Knights Re:BIRTH นะครับ พรุ่งนี้แล้วนะครับเพื่อนๆอัปเดตนะครับ มีอะไรบ้างปะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับ อันดับแรกก็ต้องบอกก่อนเลยนะว่า ปิดเซิร์ฟนะครับ ช่วงเช้านะ ก็น่าจะประมาณถึง สิบโมงนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเพิ่มนะครับในส่วนของ เอลิเซียเข้ามานะครับ บอกเลยว่า skill ดีมากๆเพื่อนๆนะสำหรับนะครับตัวละครใหม่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะต้องเปิดกันเท่าไหร่ด้วยนะเดี๋ยวมาวิเคราะห์ skill กัน แล้วเดี๋ยววิเคราะห์ skill ดู skill ดูอัปเดต patch เสร็จนะครับ พรุ่งนี้มาเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปิดดูนะว่าเราจะต้อง ไปลอง damage กันนะ ไปลองเรียกว่า skill นะว่าจะต้องทำ ซี สอง ไหมหรือว่าต้องไปถึง ซี หก หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยวไปดู skill กันก่อนแล้วกันเนาะสำหรับเพิ่มอัศวินคนใหม่นะครับระดับตำนานเอลิเซียครับผมนี่นะฮะก็จะเป็นคณะปฏิวัตินะครับรูมินัสเนาะเป็นสายสมดุลนะครับ ซึ่ง สามารถที่จะมีความยืดหยุ่นสูง เอาไปจัดทีมแท้งก็ได้ทีมถึกเล่นทีมเวทเล่นทีมกายภาพได้หมดเลยนะครับ skill แรกนะครับเนี่ย skill ก็คือตีธรรมดาเนาะการโจมตีพื้นฐานนะครับ สร้างความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพนะครับหนึ่งครั้งเนาะถ้าเกิดว่าอัพ skill นะครับความเสียหายจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็เรียกว่า อาจจะไม่ต้องอัพ skill ก็ได้นะนะครับเพราะว่า ตีเป็นกายภาพเนาะหนึ่งครั้งนะครับ damage ก็แรงขึ้นไปนิดนึงนะครับ ต่อมานะครับ skill ในส่วนของ แสงแห่งสวรรค์นะครับ จะเป็นการตีห้าเป้านะทุกคนนะ สร้างความเสียหายนะครับ เท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะของตีกายภาพหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ สร้างความเสียหายตายตัวนะครับ เท่ากับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็เป็นใบนะครับ อัตรา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสอง turn นะครับนะเป็นใบก็คือจะไม่สามารถใช้ effect skill นะครับขณะที่มี effect skill ได้ อันนี้ข้อดีเลยนะ เปิดมานะครับ มันเป็น skill ห้าเป้าไง เราสามารถเปิดมาเนี่ยนะครับทำให้ฝั่งตรงข้ามเป็นใบเนี่ยนะครับทำความเสียหายเท่ากับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพหนึ่งครั้ง แล้วก็ความเสียหายในตายตัวนะเท่ากับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้าจำนวนหนึ่งครั้งนะ หลายคนถามว่าพี่ skill หมู่สอง skill เลยฟาร์มได้ไหม ไม่น่าได้นะครับ เพราะว่ามันมีในเรื่องของการ fix นะฮะ ความเสียหายตายตัวนะครับ ฉะนั้นเนี่ยอาจจะน้องอาจจะไม่เหมาะกับการที่เอาไปฟาร์มมอนแบบคายนะครับ แต่ว่าตัวนี้บอกเลยว่าทีเด็ดเลยเก่งมากนะครับ แล้วก็อัพ skill นะครับ ปริมาณความเสียหายเพิ่มขึ้นนะครับ ความเสียหายตายตัวเนี่ย โอ้โหเพื่อน จาก เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เป็น หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบห้า ครับผม เยอะขนาดนี้ต้องอัพแล้วแหละนะครับ แล้วก็ในเรื่องของใบเนี่ยนะครับ จาก ห้าสิบ เป็น หกสิบ ก็จะติด โอกาสติดเนี่ยเพิ่มขึ้นง่ายนะครับ ง่ายขึ้น แล้วก็ skill แสงดาวตกนะครับ อันนี้ตีศัตรูทั้งหมดเหมือนกัน ห้า เป้า ความเสียหายเท่ากับ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพหนึ่งครั้ง ลด turn buff ของเป้าหมายสอง turn นะครับ แล้วก็มีเพิ่มพลาดเป้าอีก โอ้โห ข้างบน ข้างบนเนี่ยใบ ข้างล่างพลาดเป้าอัตรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสาม turn นะครับ ก็ลด turn buff นะครับ ลดระยะเวลาของ buff เพิ่มอัตราการเข้าเป้านะครับ อีก สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ โอ้โห อะไรจะเก่งขนาดนี้ครับเพื่อนๆนะ แล้วในเรื่องของผลการอัพ skill นะครับ ในเรื่องของความเสียหายเนี่ยจาก หนึ่งร้อยเนี่ยเป็น หนึ่งร้อยสิบห้า แล้วก็เพิ่มอัตราพลาดเป้านะครับ พลาดเป้าเนี่ยจาก สามสิบหกเป็น สี่สิบแปด ขึ้นมาอีก สิบสอง เลยนะครับ และก็ถ้าเกิดว่าคุณข้าม สี่หก นะครับ ก็คือทำ สี่หก เนี่ย เขาบอกมาเลยนะว่าลด turn buff นะครับ สาม turn โอ้โห เพื่อนๆ อะไรมันจะเก่งขนาดนี้ครับผม สุดจัดมากนะครับ แล้วก็ในส่วนของ skill ติดตัวนะครับ ก็เป็นในเรื่องของลดพลังป้องกันนะครับ ตลอดเวลานะ อันนี้ลดทุกตัวนะครับ ทั้งทีมลดทุก เอ่อ เรียกว่าไปยืนเฉยๆอันนี้ต้องเรียกว่ายืนเฉยๆจริงๆนะ เพราะว่ามันเป็น skill ติดตัวนะครับ ไปยืนเฉยๆเนี่ยก็ลดพลังป้องกันไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะเหมือนกับเอ็ดวานเนซ่าเลย เอ็ดกับวานเนซ่านี่มองมองบนเลยนะแบบโอ้โหนะครับ มาที่หลังมีแค่แค่บรรทัดเดียวทุกคนลดพลังป้องกัน ยี่สิบ เนี่ยยังไม่รวมอีกสอง skill กดใช้อะนะครับ แล้วมันเป็น skill ห้าเป้าหมดเลยนะครับเนาะ อ่า ตนเองนะครับจะได้โล่ป้องกันด้วยแล้วก็ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของโจมตีกายภาพของผู้ไล่ก็คือ damage นั่นเองนะครับ ต่อเนื่องสาม turn ทำงานหนึ่งครั้งต่อรอบนะครับ หาก เอช พี ของตนต่ำกว่า ห้าสิบ คุ้มกันความเสียหายสอง turn นะครับ ทำงานหนึ่งครั้งต่อการต่อสู้นะครับ โล่ป้องกันเนี่ยจะดูดซับความเสียหายเท่ากับค่าป้องกันนะฮะ แล้วก็คุ้มกันความเสียหายเนี่ยจะอยู่ในเรียกว่าสภาวะคุ้มกันนะครับ ความเสียหายทั้งหมดนะครับ แล้วก็พันธมิตรเนี่ยนะครับ พันธมิตรทั้งหมดเนี่ยเมื่อ skill ของตนทำงานหนึ่งครั้งก็จะขจัด debuff นะสองอันด้วยนะครับ โอ้โหเพื่อนๆนะครับ ตัวมันเก่งมากนะครับ เนี่ยขจัด debuff ตามจำนวนลำดับการปรับใช้นะครับ อัพ skill นะครับ ลดพลังป้องกันมียี่สิบสี่ โอ้ว้าวนะฮะ ต้องอัพแล้วแหละนะครับ ใครมีหินอยู่บ้าง ต้องถมแล้วแหละตัวนี้นะครับ เนี่ย skill นี้ก็ดีนะครับ แล้วก็ skill เนี่ย อันนี้ควรลงมากๆ damage fix damage นี่คือแบบเยอะมากนะครับ แล้วกรณีที่มัน fix damage แบบนี้ผมว่าตีทีมถึกเข้าเลยนะทุกคนนะ เนี่ยทีมถึกมันค่อนข้างเลือดเยอะนะนะครับ เรียกว่าเล่นได้แบบเล่นทุกทีมจริง เดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเนี่ยผมเปิดมารีวิวยังไงก็ต้องเปิดนะฮะ อือหือ แล้วก็ อันนี้ไม่ได้อวยนะทุกคนนะ skill มันเก่งจริงนะ ข้ามขีดชั้นสองเนาะ เพิ่ม เอช พี นะครับ เพิ่มฟื้นฟู หาก เอช พี ของตนต่ำกว่า ห้าสิบ นะครับ ฟื้นฟูเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีกายภาพของผู้ล่านะครับ ฉะนั้นเนี่ย ตัวนี้ก็นะครับ เรียกว่าทำโจมตีกายภาพเยอะๆเลยนะครับ อ่า แล้วก็เพิ่มสัตว์เลี้ยงใหม่นะครับ ก็จะมีสัตว์เลี้ยงนะครับ ระดับตำนาน สี่ ตัวด้วยกันเนาะ ก็มี Seven Knight นะครับ นี่กลุ่ม Seven Knight นะ ก็จะเป็นในเรื่องของบอสเบาบางตลอดเวลานะครับ บอสเบาบางเพิ่มปริมาณความเสียหายทั้งหมดที่ใส่บอส ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใครสายตีบอสเนี่ย โอ้โห บอกเลยว่าตัวนี้ต้องมีทุกคนนะ อื้อหือ ของดีแล้วกันนะครับ สำหรับวินดี้นะครับ นี่วินดี้ตัวนี้เนาะ เป็นเรียกว่ากลุ่ม Seven Knight นะครับ ต่อมาครับผมนะ เอ่อ ในส่วนของอันนี้จะเป็นเมลเปโร่เนาะ ก็จะเป็นกลุ่ม Dark Knight นะครับ พันธมิตรนะครับ เพิ่มปรับใช้ผลตลอดเวลานะครับ เข้าเป้านะฮะ เพิ่มสิบ แล้วก็เพิ่มเข้าเป้านะครับ เพิ่มผลเข้าเป้าอีกสิบเก้านะครับ โอ้โห ดีครับอันนี้ก็ดีเนาะนะครับเข้าเป้าเนี่ยคิดว่า น่าจะมาแทนคลีป่ะคลีที่มันเป็นสัตว์เลี้ยงคีป่ะคีป่ะไอตัวที่มันเป็นคีอะ เออนั่นแหละผมไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันนะเพราะผมยังสี่ดาวอยู่เนี่ยทีมทีมเดสนะครับอันเนี้ยคือต้องมีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ นะครับ ยูนะยูเนี่ยจะเป็นสี่จักรพรรดินะเพื่อนๆนะลดพลังป้องกันตลอดนะครับเนี่ยลดปริมาณฟื้นฟูที่ได้รับด้วยโอ้โหนี่เรียกว่าไว้ เอาไว้ถลุงทีมถึกไว้ตีทีมถึกเลยนะลดพลังป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลดปริมาณการฟื้นฟูลง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดทำหกดาวเนี่ยนะครับก็จะเก่งกว่านี้นะตาม stat ที่พูดมาแล้วคุณคิดดูถ้าเกิดคุณมียูทุกคนมันลดป้องสิบอะแล้วคุณมีเอลิเซียนะครับอัพ skill ลดอีกยี่สิบสี่อะโอ้โหบอกเลยว่านิ่มเลย นะครับต่อมาเป็นคาลัมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นน่าจะเป็นของคาม่าเนาะ โอ้นะฮะก็จะเพิ่มอัตราบล็อกนะครับตลอดเวลาลดทอนนะครับแล้วก็เพิ่มบล็อกอ่ะ โอเคนายมีลดพลังป้องกันใช่ไหมอ่ะฉันมีเพิ่มบล็อกนะนะครับแล้วก็ลดทอนความเสียหายที่รับอีก แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ คอนเทนต์ใหม่เนาะนะครับก็จะมีคอนเทนต์ในเรื่องใหม่นะครับในส่วนของหญิงสาวนักปฏิวัตินะครับเพิ่มในเรื่องใหม่นะครับหญิงสาวนักปฏิวัติที่สามารถเข้าเล่นได้ในระยะเวลากิจกรรมที่กำหนดสามารถรับนะครับชมเรื่องราวของอัศวินคนใหม่ผ่านกิจกรรมเนื้อเรื่องนะครับ เมื่อเคลียร์ stage และท้าทายนะครับผมเนาะกิจกรรมดังกล่าวจะปลดเมื่อคุณเคลียร์ stage นะครับ สี่ขีดยี่สิบ แล้วคือด่านธรรมดานั่นแหละนะครับใครที่อยากจะเข้าเล่นผู้เล่นใหม่ต้องเคลียร์ stage ตรงนี้ก่อนนะ ในกิจกรรมนะครับเนื้อเรื่องจะไม่ถูกนับลงใน mission การต่อสู้ซ้ำนะครับเนาะในกลุ่ม นักความเดินทางของรูบี้นะครับอันนี้ผมพาไปดูตรงนี้มันอยู่ตรงไหนนะครับเนาะเผื่อบางคนไม่ทราบจริงๆนะแล้วก็เพิ่มนะครับกลุ่มนักเดินทางแห่งแหวนครับผมนะเพิ่มนะครับกลุ่มนักเดินทางแห่งแหวนลงในกิจกรรมด้วยนะครับช่องทางการเข้าคือหน้าหลักกิจกรรมซ้ายบนนะครับกลุ่มนักเดินทางนะครับเพิ่มรางวัลผจญภัยเพิ่มเอลิเซียลงในอัศวินตำนานนะครับเป็นรางวัลผจญภัยที่ได้รับตั้งแต่ก็คือมีโอกาส drop ถ้าเกิดว่าคุณฟาร์มด่านธรรมดาที่เป็นด่านเจ็ดขึ้นไปนะครับก็มีโอกาส drop เหมือนกันนะครับ แล้วก็เพิ่มนะครับ คิริเอลลงในอัศวินเรียกทั่วไปแล้วก็คือ ฤทธิ์ปรารถนาครับตู้บนเนาะนะครับส่วนเอลิเซียนะครับจะอยู่ในสมุดภาพโปรไฟล์แบบสุ่มแล้วก็การผสม สามดาวถึงห้าดาวนะครับเพิ่มเอลิเซียลงในใบเรียกนะครับของอัศวินบางส่วนเนาะนะครับผม แล้วก็เพิ่มสัตว์เลี้ยงนะครับนี่ในรูปแบบของการไม่ว่าจะเป็นการเปิดการผสมการฟักไข่นะครับก็จะมีโอกาสเพิ่มเข้าไปทั้งสี่ตัวเลยนะครับ ส่วนเนี่ยวินดี้นะครับวินดี้เนี่ยก็จะเพิ่มในวินดี้ เนี่ยจะมีไข่ตำนานแล้วก็ระดับสูงเนาะนะครับอันนั้นเดี๋ยวไปหากัน นะครับในส่วนของการเพิ่มการเรียกสัตว์เลี้ยงปรารถนานะครับเพิ่ม สัตว์เลี้ยงปรารถนาสามารถกำหนดสัตว์เลี้ยงนะครับเป็น list ได้สี่ตัวนะครับว่าอยากได้ตัวไหนเนาะแน่นอนนะยอนจีต้องเป็นของผมแล้วแหละ อีกสามตัวค่อยว่ากันนะครับน่าจะเป็นตัวใหม่เนาะเพิ่ม item การเงินนะครับตัวเรียกสัตว์เลี้ยงแบบปรารถนาหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็หากสัตว์เลี้ยงตำนานที่กำหนด list เป็นปรารถนานะครับไม่ปรากฏครั้งที่หนึ่งถึงเก้าสิบเก้าเนี่ยนะครับครั้งที่หนึ่งร้อยเนี่ยคุณจะได้การันตีเลยหนึ่งตัวนะครับจากสัตว์เลี้ยงสี่ตัวที่กำหนดไว้ในอัตรา drop rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะ หาก list ปรารถนาไม่ครบนะครับปรารถนาจะไม่ถูกปรับใช้นะครับผมการเรียกอัศวินปรารถนาจะสามารถใช้ตั๋วเรียกอัศวินปรารถนาดำเนินการได้เท่านั้นนะครับก็จะเป็นตั๋วแบบใหม่เนาะนะครับแล้วก็ไม่สามารถนะครับใช้ ruby ในการสุ่มสัตว์เลี้ยงปรารถนาแบบใหม่ได้นะครับมีการเพิ่ม costume สามชุดนะครับก็จะเป็นคอร์สเนี่ยจะมีแทโอนะครับที่เป็นเซตคอร์สบอสเนาะนะครับ ก็จะสวยนะครับเป็นออก dark ๆนะครับแล้วก็มียอนฮีนะครับหายากนะครับอันนี้ นะครับก็น่าจะไม่แพงมากนะส่วนยอนฮีนะครับที่เป็นคอร์สระดับ legend นะครับก็มาวันที่ยี่สิบนะครับทั้งคิดว่ามาทั้งยอนฮีแล้วก็ตู้ยอนฮีด้วยนะครับใครที่ไม่ชอบอันนี้ก็เป็นผมผมเอาคอร์สไอดอลดีกว่าเก็บเพชรไว้เลยเตรียมไว้เลยครับ สามหมื่นสามพัน นะครับช่วงนี้ก็เรียกว่ามากันแบบไม่สิ้นสุด เอาตัวใหม่มาแบบหน้าเปิดแล้วก็ยังมีคอร์สยอนฮีอีกนะฮะ วันที่ยี่สิบเนาะอันนี้ก็เป็น ในส่วนของคาม่านะครับเอ้ยขอขอไปขอไปอันนี้เป็นคายนะครับพอคาม่าเข้ามาแล้วเนาะหนึ่งตัวนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ เปลี่ยนภาพ title นะครับนี่ก็จะเป็น loading lobby นะครับเป็นต้อนรับกิจกรรมครึ่งปีนะครับผม แล้วก็มีปรับปรุงนะครับขยายความสนิทสนมของศักยภาพแล้วก็สัตว์เลี้ยงด้วยนะครับนี่ นะฮะแล้วก็เพิ่มจำนวนศักยภาพของสัตว์เลี้ยงนะครับเป็นสี่ช่องด้วยเพื่อนๆ ขยายหอคอยไม่สิ้นสุดนะครับและปรับระดับความยาก ขยายนะครับจากชั้นสอง สองร้อยห้าสิบนะครับเป็นสามร้อยนะแล้วก็ ตั้งแต่นะครับเนี่ยตั้งแต่สองร้อยห้าสิบเอ็ดถึงสองร้อยหกสิบนะครับไม่สามารถใช้อัศวินสายสมดุลนะครับสองร้อยหกสิบเอ็ดถึงสองร้อยถึงสองร้อยเจ็ดสิบ ก็ไม่สามารถใช้อัศวินสายสนับสนุนแล้วก็สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดถึงสองร้อยแปดสิบไม่สามารถใช้อัศวินสายป้องกันสองร้อยแปดสิบเอ็ดถึงสองร้อยเก้าสิบไม่สามารถใช้อัศวินสายเวทแล้วก็สองร้อยเก้าสิบเอ็ดถึงสามร้อยไม่สามารถใช้ อัศวินสายโจมตีได้นะครับการเล่นจะได้ เอ่อเล่นด้วยอัศวินนะครับที่ไม่ใช่สายที่ถูกกำหนดเนาะนะฮะ เรียกว่าปรับให้ง่ายลงนะแต่ว่าเนี่ย เริ่มมีการท้าทายกันเกิดขึ้นนะ สองร้อยห้าสิบเอ็ดไปจนถึงสามร้อยเนี่ยก็อาจจะไต่ยากนิดนึงนะครับใครที่อาจจะมีตัวไม่เยอะเนี่ยอาจจะต้องหามอนเพิ่มเติมนะครับหาตัวเพิ่มเติมเนาะแล้วก็มีการแนะนำสินค้านะครับเพิ่มสินค้าพาร์ท เซนาพาร์ทอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอันนี้ก็เรียกว่าต้องจัดนะเพื่อนๆนะเดี๋ยวไว้เกมอัปเดตมาเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนึงนะครับ เพิ่มนะครับร้านค้าดีเลย์ครับผมนะดีเลย์ก็จะมีในส่วนของ ไอ้ตู้ดีเลย์เนี่ยบอกเลยใครที่งบไม่เยอะแนะนำให้เติมครับอันนี้คุ้มมากๆผมจัดแค่ อันอันหนึ่งอันสองที่มันเป็นตู้พิกอัพธรรมดานะครับสัตว์เลี้ยงผมไม่ได้จัดนะ นะครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าเพิ่มอะไรบ้างนะฮะหลังจากเกมอัปเดตเข้ามา อ๋อแล้วก็มีเพิ่มสินค้ารีเลย์ปรารถนาด้วยทุกคนอันนี้น่าจะโดนกันเยอะนะครับอ่าแล้วก็มีนะครับผมเพิ่มนะครับสินค้าพัฒนาแบบเร่งด่วนนะครับพัฒนาเอลิเซียแบบเร่งด่วนด้วยนะครับผม อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับนี่แล้วก็จะมีในเรื่องของเพิ่มแพ็กเกจเซนา Festival อ่าช่องทางการซื้อขายเพื่อนๆนะมีแพ็คด้วยครับ นี่แพ็คครึ่งปีครับผมนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะนะครับในเรื่องของหลังปิดปรับปรุงนะครับ ก่อนปิดปรับปรุงอีกทีนึงสิบเอ็ดก็จะมีเพิ่มนะครับการเรียกครบรอบครึ่งปีและสินค้านะครับ เอ่อแพ็ค เฟติน่าเอ่อแพ็คนะครับแพ็กเกจเซน่านะครับ Festival นะครับทั้งสองอันเลยนะครับนี่ ก็จะมีนะครับอันนี้ชื่อ pass นะทุกคนนะมาดูกันนะครับขั้นทั้งหมดสามสิบนะครับอันนี้การซื้อก็คือมอบเป็นพื้นฐานให้แล้วก็ ถ้าคุณจะซื้อ pass นะครับซื้อแบบพาร์ทพัทเนาะนะครับโทปาร์ตนี่ได้หนึ่งร้อยห้าสิบด้วยบัญชีละหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมี pass แบบพรีเมียมนะครับซื้อทั้งหมดเนี่ยคุณจะได้นะครับเลเวลก็คือบวกสิบห้ามาก่อนแล้วก็จะเป็น costume คายหายากนะครับไลท์โทสะคูณหนึ่งนะครับ ก็โทปาร์ตนะครับเนี่ย เมื่อไม่ได้ซื้อพัดนะครับก็คือถ้าเกิดคุณไม่ได้ซื้อคุณจะได้โทปาร์ตสามร้อยแล้วถ้าเกิดว่าคุณซื้ออันนี้แล้วแล้วคุณมาซื้ออันนี้นะครับคุณจะได้โทปาร์ตหนึ่งร้อยห้าสิบก็คือรวมกันสามร้อยนั่นแหละนะครับอ่า ส่วนอันนี้เขาไม่ได้บอกเนาะนะครับบัญชีอ่าว่าเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะอันนี้มอบให้เป็นพื้นฐานก็คืออันบนนะฮะ ส่วนนี้ต้องซื้อเพิ่ม นะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าพาจะเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็จะมีปรับปรุงคอนเทนต์ต่างๆนะครับอ่ะก็จะประมาณนี้ส่วนปิดปรับปรุง นะครับเอาให้ชัวร์เลยเนี่ยเกมประกาศไว้ตั้งแต่หกโมงจนถึงสิบโมงนะครับก็จะประมาณนี้เนาะสำหรับอัปเดตทั้งหมดนะครับทั้งมวล ของ การอัปเดตรอบนี้นะครับผมนะอัศวินใหม่เอลิเซียนะครับอ่ะวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม